นี่คือเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่ง เธอได้วิ่งหายไปท่ามกลางทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง หลังจากที่เธอหายไปนั้น กลับมีสิ่งประหลาดสีดำขึ้นมา สิ่งนั้นคือเสียงภายในจิตใจของเธอ ที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ไม่บอกใคร สิ่งที่เก็บซ่อนไว้โดยตลอด ความไร้เดียงสา คนตาบอดที่โดนว่า คนไม่มีครอบครัว เด็กไม่มีความรู้สึก เธอเก็บสิ่งพวกนี้เอาไว้ภายในจิตใจ เธอทำได้เพียงแค่ลืม และเริ่มต้นการเป็นคนใหม่ เอาละในเมื่ออายุ17แล้ว ได้เวลาเริ่มต้นใหม่ อยากเห็นสีท้องฟ้าวันนี้จัง มีคนบอกว่าท้องฟ้าแจ่มใส เป็นยังไงกันนะ โอ๊ย วันนี้เราจะไปเดินเล่นที่ไหนดี เอ๊ะ เจ้าแมว ไม่มีคนใช่ไหม ขอลูบหัวหน่อยแล้วกันนะ เอาแมวเหมียว เอาล่ะ ไปดีกว่า เอ๊ะ ฉันขึ้นมาด้านบนทำไมเนาะ ฉันเพิ่งมานี่ ต้องลงไปด้านล่างไม่ใช่หรอ ไหนเขาบอกฉันว่าวันนี้ท้องฟ้าสดใสไง ทำไมฝนถึงตกลงมาล่ะเนี่ย ตาบอดนี่มันลำบากจริงๆเลย